ป้านาครับ อันนี้สวนสลัดทำไมปลูกฟักทองด้วยอะครับ
อ้าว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  ควักทองเนี่ยนะ มันเป็นสัญลักษณ์ไง เหมือนเราควักเงินควักทองออกมาจากดินใช่ป่ะ มีแต่โชค มีแต่โชค มีแต่โชค
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ควักทองเนี่ยมีสารอาหาร วิตามินเอ บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ ต้านโรค ทุกสวนของเราจะต้องปลูกควักทอง ฟักทองไว้เสมอนะ ไม่ใช่ควักทอง ชอบไหม ชอบไหมครับ
ก็ชอบครับสวยดิ
ชอบไหม เออ เดี๋ยวทำขนมให้กิน นะ
ได้
ควักเงินควักทอง ควักเงินควักทอง ควักเงินควักทองไหนทำท่าสิ ควักเงินควักทอง ขุดเงินขุดทอง ทำท่าสิ ปิดสู้ไหม
<laughs>
สู้ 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 ควักทอง ควักเงิน